Why you not tell me?
Surprise!
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สตอรี่สะใภ้เยอรมัน วันนี้ก็เป็นวันที่ต้องเดินทางไปเยอรมันจริงๆแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพี่สาว พี่เขย แล้วก็หลานเทียนหอมมาส่งที่สนามบินค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอช่วงแรกๆเก็บไว้เลยค่ะ ตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องนะคะ วันนี้เดินทางด้วยสายการบินไทยนะคะ บินตรงประมาณ 11-12 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เครื่องบิน delay เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ เวลาจริงที่น่าจะถึงก็จะประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ late ไปประมาณ2 ทุ่มกว่า ตอนนี้ก็รอรับกระเป๋าอยู่ค่ะ
Hallo, สวัสดีครับ
You not do.
Wurm.
Take. Lang, lang, lang ist
Alles gut.
No. Do you fat? Why you fat? <laughs> Not lang. You.
Gekommen, oder?
Huh?
Kurz nach 6.
London.
Hä?
Oh, wo is
Was? Was passiert?
Rose.
Rose?
Toilet.
Ach, Rose.
What's the Lord?
Aber ich darf doch gar nicht auf eine Frauentoilette.
Forget to do. Eh? What then?
Hä?
Here? Wow! Woo!
<laughs>
New car! Wie lange?
Vor 3 Wochen?
3 Wochen?
Ja.
Why you not tell me?
Surprise! Überraschung, Schatz.
รถใหม่ ได้แล้ว ว้าว Zero. My car darf ich fahren?
Oh, <laughs> später.
ว้าวเซอร์ไพรส์มากไม่บอกเลย Sure.
Gefällt dir?
Really?
Ja.
สองกระเป๋าเต็มพอดีเลย Good.
ความพิเศษของรถเรา หลังคา
Rott ist K, ne?
หลังคากระจก หลังคาใสแต่มันมอง ไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้มันมืด
Ist auch noch was drin, ne? Noch was reinlassen.
ดีใจ ได้รถใหม่แล้วค่ะ
Nimmst du, nimmst du?
กลับไปก็ต้องขับรถใหม่แล้วเรา นี่ เปิดประทุนเบาๆ Wie geht es dir?
Gut, und dir?
Juhu. Neu Auto.
Natürlich. Nur vom Feinsten für dich hier.
Oh, Dankeschön.
So mein Frosch.
กลับมาถึงแล้วบ้านน้อยๆอันอบอุ่นของเรา ตอนนี้อากาศก็กลับมาหนาวอีกแล้วค่ะ จากร้อนๆแล้วก็มาหนาวๆ ปรับสภาพร่างกายไม่ทันเลย อุณหภูมิช่วงนี้ก็จะประมาณ10กว่าองศานะคะ ว้าว น่ารักจังเลย จัดดอกไม้ไว้รอด้วย อันนี้ใหญ่กว่าเนี่ย ว้าว สวยจังเลย น่าจะเป็นไอเดียของแม่ย่านะคะเนี่ย กลับมาถึงบ้านก็ประมาณ เที่ยงคืนครึ่งนะคะ สภาพหน้า คือง่วงมากตอนที่อยู่บนเครื่องไม่ค่อยได้นอนค่ะ เพราะว่ามันนั่งไม่สบายแล้วก็ปวดหลัง พอแม่ย่ากับพี่ทอมไปรับก็ขอไปนอนเบาะหลังเลย อยากจะนอนราบ
Und die sind von mir.
Ich denke von Mom beiden.
Mama hat gekauft. Ich habe aber Geld gegeben.
Wer ist eine Idee?
Mams Idee.
Ah. Ich habe recht. Ut, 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 ut.
Dung, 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 dung.
Freust du dich?
Ja, du auch?
Natürlich.
Oder bist traurig? Beides, ne?
Ja.
Ja.